สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปไหนกันบ้าง เราจะพาไปเที่ยวอีกหนึ่งวัดในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปที่วัดไหนกัน
ทำเป็นอะไรวะเนี่ย
ร้านค้า
ฮะ
ร้านค้า
ร้านค้าอะไรมันเป็นห้องปิด ที่จอดมอเตอร์ไซค์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ฮะ
ฉะเชิงเทราที่นี่คือ
วัดป่า เอ้ย ชื่อวัดอะไรนะ วัดพุทธพรหมยาน เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไป ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
ต้องข้ามเรือไป
ที่จอดรถกว้างมาก
เดี๋ยวเราจะไปซื้อ
จอดมอเตอร์ไซค์จอดรถยนต์
ตั๋ว
ใช่
ข้ามเรือไป นำไป
ทำร้านน่ารักเนาะ
ต้องซื้อตรงไหนอ่ะ
นี่ไงค่าเรือ คนละ20 บาท
ค่าข้ามเรือคนละ20 บาท
อ่ะ
เออ
นี่ไงน้ำตาลไป ตาลมะพร้าว
ฉะเชิงเทราเขาต้นตาลเยอะเหรอ
ก็เมื่อกี้ผ่านมาเต็มเลย
โอ้
ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีส่วนลดท้ายบิล5 บาท
อื ม ตั๋วเรือก็มีส่วนลดคาเฟ่ใช่ไหมเป็นคาเฟ่
ใช่ เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟฝั่งนู้น เห็นเรือ
เปิด 9 โมงแล้วก็ปิด
โน่นน่ะ
5 โมง
ซานตาคลอสยื่นเป่าเลย
สวัสดีค่ะลง
ไม่กลัวแดดร้อน
เอาหมวกมาทำไมวะเอาหมวกมาแล้วไม่ใส่
เออ
ไม่เข้าใจเลย
ไม่ทันแล้วถ้าคิดไม่ทันนะ ไม่ทันคิดแล้ว
ทริปแดดทริปแดด
ครับ
ค่ะ
ขนของจากฝั่งนี้ไปขายฝั่งนู้น
โอ้
จริงๆมันก็จริงๆมันมาฝั่งนู้นก็มาได้ป่ะ
เขารอเรา
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่เขารอเรา
<laughs> มันไม่บอกว่าเดินไม่ไหวนะเว้ย เราจะเดินหายอยู่แล้วนั่น
เออ
ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ อวกไหมเนาะอวกไหมเนาะ ใช่ ถึงบ้านเลยอยากหลุดคลอง
ว่ายเป็นเหรอ
เอ้า
คลองไหน
คลองที่บ้าน
คลองตรงไหน
คลองในบ้านไงคลองบ้านบ้านอ่ะ เมื่อก่อนเล่นน้ำได้
เอาเหรอ
อืม เดี๋ยวนี้น้ำมันน้อย
อ๋อ อ๋อ ถึงแล้วจ้า อ๋อร้านกาแฟข้างบนเนี่ยเหรอ
โอ
ที่พระเขานั่ง้เหรอ
พระที่ไหนล่ะ
พระ
ไหน
อยู่ข้างบนเน่ะหัวโล้นค่ะ เขาถ่ายไว้ก่อน
ไปข้างในไหมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาวนออกมาไหม
ไปไหนไหน จะไปอะไรตามเขาเขาไปหาข้าวกิน
ไม่ไปดูข้างในได้ไง
เราเดินจากข้างหน้าน้ำไปก่อน สรุปที่ถ่ายบนเรือมาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงอันนี้ที่กดใหม่อันเนี้ยเรือจริงๆแต่ว่า เขาเอามาทำใหม่ทาสีทำอะไรใหม่
อืม
เพิ่มตรงนั้นตรงนี้เข้าไป
เป็นไม้แหละ
อืม
เพราะฝั่งนี้เขาก็มี ขึ้นด้วย
เขาปิดหรือเปล่าเขาให้ขึ้นฝั่งนู้นฝั่งเดียวหรือเปล่า
เขาได้เนี่ย มีเปิดพัดลมอยู่ อ๋อมันนั่งได้หมดข้างล่างก็นั่งได้ข้างบนก็นั่งได้ เข้าห้องน้ำไหม เดี๋ยวพอเข้าก่อนนะ
อ่า นี่ก็เป็นสระน้ำของวัดนะคะ สวยมาก ถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วย
ใครใส่มาอยู่แล้วก็ได้แต่ไม่มีก็นี่ไง ระวังเหยียบตะปูด้วย เหงียนขึ้นตั้งรับเลย
ไป
ไปเข้าไปเลยครับผมนั่นแหละ วิวเข้าไปศาสตร์พญานาคก่อน ดูไล่พญานาคไปแล้ว เหงียนขึ้น ปล่อยไว้ให้พญานาค
อุ้ยสวยมาก
ไป เราไปดูข้างล่างเรา สวย
อืมค่ะ
เอ้ย
โอ้
ใช่
อืมอืม
เห็นข้างบน คล้ายๆกระจกหยุด อ๋อเป็นพระเป็นแม่ชี
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะเนี่ยทางเข้าใช่ปะ
ขึ้นได้ปะ ถ่ายไล่
ก็คือมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง
สวยนะ
สวยมาก
ไม่จับ ไม่ต้องเอื้อมสูง ตัวอวบมากเลยอะ ใช่ไหม เนาะ
อืม
ชอบปั้นได้ดีมาก อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นอีกอ๋อ แต่ละมุมจะเป็นคนละแบบ ถูกไหม
รอบโบสถ์ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม แต่ไหนคือหน้าโบสถ์ นี่ดิ ใช่ปะหรือทางนี้หรือทางนู้น ทางนี้ข้างหน้า เออใช่หน้า
หน้าคือหันลง
เพราะมีจั่วนั่นไงจั่วหลังคาหน้า
น้ำ ไป
ไป เนี่ยต้นจาก ใบจาก
ไม่เอามาก็ไม่ใช้
อะไรนะ
ไม่เอามาก็ไม่ใช้
ต้นหวาย
แว่นเอามาก็ไม่เอามา ไม่เอามาใช้ หมวกเอามาก็ไม่เอามาใช้
ต้นหวายเนี่ยต้นหวาย ต้นหวายต้นจาก
นี่คือข้างบน
สวยไหม
และนี่คือด้านในชั้นสองของวิหารแก้วนะคะ จริงๆแล้วเรามีเป็นถ่ายวิดีโอไว้นะ แต่ว่ามือเราไวมากไปกดลบทิ้งไปแล้ว เลยได้มาเป็นภาพแบบนี้นะคะ และที่บริเวณชั้นบนนี้นะคะ ก็จะมีคนมานั่งสมาธิกันนะคะ เป็นจำนวนมาก ก็ต้องการความเงียบสงบนิดนึงนะคะ ในชั้นนี้
ค่ะ
นะ
สวยมาก เดี๋ยวเราจะ
นี่นี่นี่ดูอันนี้เป็นหินอ่อนนะเนี่ย
ไปคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะไป
เนี่ยพื้นก็หินอ่อน อันนี้ก็เสาก็หินอ่อน แพงนะเนี่ย ก็หินอ่อนทั้งหมดเลยนะข้างบนโบสถ์ ปูพื้นปูหินอ่อนสีขาวหมดเลย
อืม
สวยจริงอันเนี้ย ใช่ไหม
ไปวัดทองมาแล้วก็
คุ้มค่าตากแดด
ไปวัดทองมาแล้วก็มา
แล้วก็วัดเงิน
วัดเงิน
อืม
โอ้ my god
ไม่คุยใครเลย
เครียด
เฮ้ยเอามุมนี้ ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ปากน้ำเนี่ยนู่น
แม่น้ำอะไร
บางปะกงไง ปากน้ำ แล้วก็ทำไง อุ้ย เขา
เอารถข้ามไง
เอารถข้ามมานี่เหรอ ขึ้นได้เหรอ ขึ้นฝั่งไหน
มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนู้นก็ขึ้นได
ต้องนั่ง้เรือไปเท่านั้น ที่เนี่ยต้องนั่งเรือมาเท่านั้น
ใช่
เพราะอะไรมันเป็นเกาะ
ใช่
แต่เกาะมันใหญ่นู่นนะไปถึงนู่นเลยนะบางจงบางจาก
ตรงนั้นมันอาจจะเป็นแบบป่าชายเลนหรืออะไรตรงนั้นอ่ะเป็นป่าเข้าใจไหม
อืม ก็คือไม่สามารถขับรถมาได้
ใช่
แต่เอารถขนมาได้
ใช่ ก็ถ้าจะเอารถก็ต้องฝั่งนู้น
แต่เราจะเอารถขึ้นมาทำไม
หมายถึงว่าเขาจะเอารถเข้ามาก่อสร้างฝั่งนี้ไง
อืม
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านกาแฟที่อยู่ด้านในวัดนี้กันนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนของในร้านกาแฟนะคะ จะอยู่ตรงชั้นบนนะคะ เรามาในช่วงของธีมคริสต์มาสนะคะ ร้านก็จะจัดเป็นในธีมคริสต์มาสนะคะ
มีสองแก้ว นะครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นวิวแบบแม่น้ำบางปะกงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าสั่งหรือยังคะ
อืม เหลือ200
ชื่อร้าน ไอสวรรค์
อ่า
ก็คือนี่คือถ้านั่งเรือมาก็จะได้ส่วนลด
5 บาท
5 บาท
ขายใบเสร็จ ต่อหนึ่งบิล ร้านเลย ด้วยอันนี้ รถไฟนั่นนะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกำลัง รอเรือกลับ ข้ามฟากกลับไปฝั่งโน้นนะคะ โอ้ เรือมารอแล้ว
แต่ถ้ามันเป็นเกาะเป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยนะ ถูกไหม
ก็มีแต่ว่ามันก็เป็น
เท่ๆอะ
โคตรเหมือน <laughs>
ใช่ปะ
โคตรเหมือน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
หรอ
ไม้เหอะ
เอาแมสไปปิด เออแมสมีไม่ติด
เอาผ้าปิดปากยังไม่เอาไม่อยู่เลยใช่ไหม
ไม่มันมีอันที่ตัวครอบ
แล้วข้อเข้า ต้องเสื้อยืดสองชั้น เสื้อยืดอ่ะมันแน่นดีกว่าอีกอ่ะ
และตอนที่เรานั่งเรือกลับฝั่งนะคะ เรือก็จะพาเรานะคะขับวนมาทางด้านหน้าวิหารด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้ชมความสวยงามของ วิหารจากด้านในเรือด้วยนะคะ สวยงามมาก
เออ น่ารักอ่ะ
ฮะ
ขับแบบให้มาดูหน้าโบสถ์ด้วยไง
ใช่ เออ เขาตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ที่นี่น้ำมันไม่แรงเนาะ
เดี๋ยวปี 70เจองานใหญ่
เนี่ยกำลังได้
ของลูกนิมิต หลวง ใช่ใช่ วัดนี้ไม่มีเมนนะ ไม่มี
ก็มันเป็นเกาะมันเป็นเกาะกว้างอ๋อ
ตัดมา
คือจะบอกว่าพื้นดินอะมันมีแค่นิดเดียวแต่ที่เหลือมันเป็นป่าพงหญ้า
สร้างสมเด็จไม่มา
ป่าหวายป่าอะไร
9 วัด แล้ว
สวยมาก
ศูนย์วัดตรงนี้ ศูนย์วัดตรงนี้ ศูนย์นะ 100 กว่าปีอะ แต่เรือสีเหลืองมาเหลืองไง มันจะเรืออยู่ 109
แต่จะทำให้มันได้ขนาดนี้เนาะ ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้นั่งเรือต้องไปแม่ค้า
แต่ ต้องก่อสร้างบ้านกันเท่าไหร่อะ
งานใหญ่งานวัน เสาร์อาทิตย์แล้วเราไปวิ่งใหญ่
ใช่ปะ แต่ก็ใช้การก่อสร้างมันสวยนะ
ใหญ่แล้วเสาร์อาทิตย์
จริงๆแล้ว ฟ้าสวยแล้ว นี่
ไม่ได้เมาเรือนะเมาแดดมา ก็
อะไรอ่ะ
มาขึ้นฝั่งแล้ว โบสถ์อยู่ไหนวะ โน่นอยู่ฝั่งโน้น ก็จบทริปวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
วัด พุทธพรหมยาน
นั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้น
เห็นไหมมีรถกำลังข้ามมา
ก็
สวยงามมาก
บรรยากาศตอนนี้ก็สวยมาก
ยามเย็นประมาณ4 โมงเย็น
ใคร ชอบสนใจก็แวะมาไหว้พระ ที่นี่กันได้คลิปแล้ว บ๊ายบาย